นะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้จะมา test การ์ด amon ra นะครับ ด้วย int ระดับ 90 กับ int ระดับ 100 นะครับ มาเดี๋ยวผมขอเปิดโปรแกรมจับเวลาแป๊บเราจะทำการ test กัน 100 วินาทีนะครับ ระหว่าง int ที่ต่ำกว่า 99 กับ int ที่เกิน 99 นะครับ มาเดี๋ยวผมหาโปรแกรมจับเวลาแป๊บ เราจะนับกันที่ 100 วินาที แล้วมาดูกันว่าโอกาสติดเนี่ย อันไหนจะมากกว่ากัน เอาแล้วนะ ตัวนี้พีท int 90 นะครับ เดี๋ยวนะ ฮิวหน่อยได้ไหม เราจะใช้การตีโดย กอบลินทั้งหมด 7 ตัวนะครับ มาแล้วนะ จะเริ่มแล้วนะ 100 วิ ปฏิบัติ ปรับเป็น 1 นาทีก็พอไป จบ <laughs> 1 นาทีจะติดกี่ครั้ง เดี๋ยวผมจะทำสรุปเอาไว้ให้ใต้คลิป แต่ตอนนี้เราก็ปล่อยให้มันตีนะครับ กอบลิน 7 ตัวกับ 1 นาที มาพอครบ 1 นาทีปุ๊บนี่ผมจะถอดรองเท้า amon ra ทันทีนะครับ แล้วก็การนับเวลาเนี่ยจะนับหลังจากคำว่าปฏิบัติ นั่นก็คือ 1 นาที อาจจะคาดเคลื่อนบ้างวิ 2 วินะครับ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่ามันเป็นการทดสอบสดนะครับ ตอนนี้ไม่ได้เขียนสคริปต์ไม่ได้อะไรไว้เลย เหลือเวลาอีก 10 วินาที 4 3 2 1 หมดเวลา ถอดเรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดลไปให้กับตัวมินเทลของผมนะครับ มินเทลของผมนี้มี int ที่ 120 มาเดี๋ยวจะดูว่าโอกาสติดจะเพิ่มขึ้นขนาดไหน เอาละครับ และนี่ก็คือมินเทลที่มี int ถึง 120 นะครับ มาเดี๋ยวผมจะนับ กด 0 พิมพ์ปุ๊บนี่คือเริ่มเลยนะ โอเค จับเวลา 60 วิกับ int 120 ปฏิบัติ แล้วก็เมื่อครบ 60 วินาทีเราก็จะถอดรองเท้า amon ra เหมือนเดิม มา กดปิดแสดงหน้าต่างด้วย เดี๋ยวคนแอบซอง ตัวนี้มันไม่ค่อยถึกนะ เพราะว่าไม่ได้ใส่ของกันป้องกันตัวเลย เดี๋ยวต้องให้บิชอปมาไล่ฮิวก่อนนะครับผ่านไป 30 วิ ติดบ่อยมาก ถือว่าติดค่อนข้างบ่อยเลยแหละ คือพอไคลี่หมดปุ๊บโดนตีแล้วมันเด้งขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย โอ้โห เหลือเวลาอีก 20 วินาที 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 หมดเวลา แล้วเราก็ จะขอกลับเมืองไปชิบหายไม่มีวิง แล้วเราก็จะขอกลับเมืองไปนะครับ ไปตัดต่อคลิป โอเค แล้วก็เดี๋ยวจะพิมพ์ เดี๋ยวจะอธิบายไว้นะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปอธิบายอีกรอบหนึ่งโอเค เดี๋ยวเจอกันที่เมืองนะครับสำหรับ โอ้ย แล้วครับ แล้วก็หลังจากที่เราไปทดสอบมาโดยกอบลินนะครับ เราก็ได้ผลสรุปมาว่า เมื่อ int เกิน 99 นะครับมันจะเพิ่มโอกาสติดให้จริง ๆ โดยตัวบิชอปเนี่ย 1 นาทีกับกอบลินที่เท่ากัน บิชอปได้ 6 ครั้งภายใน 1 นาที ตีซะว่า 10 วิก็ติดครั้งหนึ่ง ส่วนของ มินเทลเนี่ย ติดไป 11 ครั้งภายใน 60 วินาที หรือจะตีว่า 5 วิติดสักครั้งหนึ่งก็ยังได้นะครับ เรียกได้ว่าแทบติดบ่อยมากๆอ่ะ ติดทุก 5 วิเลยอ่ะ ถือว่าเป็นไอเทมบอสที่ คุ้มค่าถ้าเกิดว่าจะมาชนบอสนะ เพราะว่าติดบ่อยมากสำหรับตัวละครที่ int เกิน 99 ขึ้นไป แต่ถึงจะไม่เกินครับ โอกาสติดก็ถือว่าเยอะอยู่ดี นะครับ แล้วก็ยิ่งอย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราชนบอสเนี่ย monster ที่เป็นลูกบอสก็จะเยอะขึ้น แล้วก็ทำให้มีโอกาสติดที่เพิ่มขึ้นนะครับ ตอนที่ผมไป test เนี่ยมีกอบลินแค่ 6-7 ตัวเอง โอกาสติดมันก็จะประมาณนี้แหละ ใครมันทำ damage 20,000นะเมื่อกี้ นะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ